สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Mamadoo และเมนูที่เรานำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ เราเชื่อว่าต้องเป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคนอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งเมนูของเราก็คือกริลชีสคีโตค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่เราชอบทำมากๆ เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะ และความพิเศษของสูตรนี้อยู่ที่ตัวขนมปังค่ะ เพราะว่าขนมปังคีโตของเราจะใช้เวลาเพียงแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ เมนูกริลชีสคีโตก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาอาหารเช้าในวันที่เร่งรีบ หรือว่าจะเป็นอาหารว่างยามบ่ายก็ได้ค่ะ เพราะว่าใช้เวลาในการทำเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น เพื่อนๆก็จะได้ทานกริลชีสแสนอร่อยกันแล้วล่ะค่ะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของสูตรนี้ก็คือ เราจะใช้แป้งมะพร้าวในการทำตัวขนมปังค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะได้กลิ่นหอมของมะพร้าวไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ ก่อนจะไปดูส่วนผสมแล้วก็ไปลงมือทำถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด subscribe ให้กับช่องของเราฝากกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันเมนูกริลชีสคีโตแสนอร่อยกันด้วยค่ะ โดยเราจะแบ่งส่วนผสมทั้งหมด ยกเว้นตัวชีสออกเป็นทั้งหมด สอง ส่วนค่ะ สำหรับขนมปังคีโต สอง แผ่นค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกค่ะ แป้งมะพร้าว สี่ช้อนโต๊ะ วันนี้เราใช้เป็น Organic Coconut Flour นะคะ gluten free เนยจืด ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ โดยเราจะแบ่ง สี่ ช้อนโต๊ะไว้สำหรับทำขนมปังคีโตนะคะ และอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะไว้สำหรับ grill ค่ะ นมอัลมอนด์ สี่ ช้อนโต๊ะเราใช้เป็นสูตรไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ขนาดใหญ่ สอง ฟองค่ะ แล้วก็เบกกิ้งพาวเดอร์ หนึ่ง ช้อนชานะคะ เกลือชมพูหิมาลายัน ประมาณ หนึ่ง หยิบมือค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เป็นเนยเค็มก็ไม่ต้องเติมเกลือลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะ เมนูกริลชีสจะไม่มีชีสได้ยังไงจริงไหมคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นเชดดาร์ชีสค่ะ โดยในวันนี้เมนูกริลชีสคีโตของเรานะคะ จะใช้ชีสด้วยกันทั้งหมดประมาณ สอง แผ่นค่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้วต่อไปก็ได้เวลาไปลงมือทำกันแล้วค่ะ โดยอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีถ้วยผสมขนาดเล็กค่ะ แล้วก็คอนเทนเนอร์หรือว่าถ้วยที่สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้นะคะ เราใช้ขนาดประมาณทรงขนมปังพอดีนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เทเนยละลายลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนมอัลมอนด์ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ สอ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ แป้งมะพร้าว สองช้อนโต๊ะค่ะ สอง เบกกิ้งพาวเดอร์ ครึ่งช้อนชา แล้วเราก็ใช้ส้อมคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คือ texture ของแป้งมะพร้าวอะค่ะ เวลานำไปรวมกับส่วนผสมเหลวแล้วนะคะ มันก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนมากขึ้นค่ะ แบบนี้ คนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมกวาดรอบๆด้วยนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้น อ่า ได้ทีแล้ว แล้วเราก็นำไปตักลงแม่พิมพ์กันเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้มีดปาดตัวเนื้อแป้งขนมปังคีโตของเรานะคะ ให้เรียบค่ะ ให้มีขนาดความสูงประมาณเท่าๆกันทั้งแผ่นเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำไปเข้าไมโครเวฟประมาณ เก้าสิบ วินาทีค่ะ เสร็จออกมาแล้วค่ะ อย่างรวดเร็ว แล้วเราก็จะพักขนมปังคีโตให้เย็นตัวลงก่อนประมาณ หนึ่งนาทีนะคะ แล้วเราก็คว่ำมันลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมปังของเรา จากนั้นนะคะ เราก็จะทำขนมปังอีกแผ่นหนึ่งตามขั้นตอนเดิมเลยค่ะ
A few moments later.
เสร็จออกมาแล้วนะคะ ขนมปังอีกหนึ่งแผ่นสำหรับกริลชีสคีโตของเรา เราก็คว่ำมันลงไปเลยค่ะ นุ่มมากค่ะทุกคน นี่ได้ขนาดเท่ากันพอดีเลย พอขนมปังเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะวางชีสลงไปค่ะ นี่ แล้วก็ปิดลงเป็นแซนด์วิชเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตั้งไฟเป็นปานกลางค่ะ พอกระทะร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้เนยมาละลายแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนนี่ พอเนยละลายดีแล้ว เราก็จะวางขนมปังกริลชีสคีโตลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะกริลบนกระทะด้วยความร้อนปานกลางประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ โอ้ น่ากินเชียว ได้เวลาพลิกแล้วค่ะ อู้ แล้วเราก็มีเทคนิคทำให้ตัวชีสกับตัวขนมปังคีโตติดกันนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายหรือว่าตะหลิวนั่นแหละค่ะ กดลงไปค่ะทุกคน โห ทุกคนค่ะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วอะค่ะ ชีสมันกำลังไหลเยิ้มออกมาเลย ว้าว มันดีมากค่ะ ขอบอก มาแล้วค่ะ ทาดา ว้าว ชีสเยิ้มๆ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาผ่ามันออกมาแล้วนะคะ โห ความกรอบดิ้นความกรอบไหมคะ นี่ โห ว้าว โห ดูดิคะ ชีส ว้าว นี่ค่ะ กริลชีสคีโตของเรา ชีสเยิ้มๆกับขนมปังนุ่มๆ อื้อหือ กรอบ อร่อย อืม อืม แล้วก็ตัวขนมปังคีโตของเราใช่ไหมคะ เราใช้เป็นแป้งมะพร้าวอ่ะ มันหอมมะพร้าวแล้วมันก็เข้าด้วยกันกับเชดดาร์ชีสมากๆค่ะเพื่อนๆ อืม คือแบบผ่านอะดีเลยอะแล้วก็ชีสอะทุกคนมันแบบมันเยิ้ม อืม ดูดิคะ น่ากินมากอะ แล้วก็แบบว่ากริลประมาณด้านละห้านาทีใช่ไหมคะ มันกรอบกำลังดีเลยอะอืม เมนูกริลชีสคีโตนี้นะคะ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่ามันทำง่ายและที่สำคัญมีส่วนผสมเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง และตัวเนื้อขนมปังคีโตก็เป็นขนมปังจากไมโครเวฟโดยใช้แป้งมะพร้าว ซึ่งใช้เวลาในการทำเพียงแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ แล้วเราได้ขนมปังและกริลชีสออกมาเป็นแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาอาหารเช้าที่ใช้เวลาทำไม่นาน หรือจะเป็นขนมว่างยามบ่าย เราแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ กริลชีสคีโต ก่อนจะลากันไปในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กด subscribe ให้กับช่องของเรา ฝากกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันเมนูกริลชีสคีโตกันด้วยค่ะ แล้ววันนี้เราก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย